ส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมคุณผู้ชมครับน่าเป็นห่วงในหลายจุด
อืม
ไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลโดยรอบเท่านั้นนะครับแต่ว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดอีกหลายจุดหลายพื้นที่ก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันพาคุณผู้ชมไปไล่เลียงครับสถานการณ์น้ำในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรพาไปที่ขอนแก่นครับที่ขอนแก่นคุณผู้ชมครับนี่เป็นจุดที่เป็นถนนทางเข้าบ้านวังเงินครับอยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลศรีบุญเรืองอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับจุดนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถูกน้ำกัดเซาะครับ
ค่ะ
จนถนนเนี่ยมันขาดครับ รถเล็กรถใหญ่ไม่สามารถสัญจรผ่านได้เลยครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีบุญเรืองต้องแก้ปัญหาด้วยการนำเอากระสอบทรายและสะพานเหล็กเนี่ยนะครับมาวางในจุดที่ถนนขาดเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยยังสามารถเดินข้ามไปมาได้ เนี่ยครับจุดเนี่ยครับน้ำมาแรงน้ำมาเยอะ
อืม
ถนนขาดเลยครับ
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์โดยรอบหมู่บ้านครับก็พบว่าน้ำท่วมทั้งสองข้างทางที่เป็นทุ่งนากระจายเป็นวงกว้างกินพื้นที่จำนวนมากและน้ำยังคงไหลเร็วและก็แรงนะครับ จุดที่น้ำท่วมหนักที่สุดก็คือบริเวณโดยรอบโรงเรียนบ้านวังเวิร์นกุดหล่มโรงเรียนเนี่ยต้องประกาศให้นักเรียนที่เดินทางมาไม่สะดวกเนี่ยสามารถหยุดเรียนได้ในช่วงนี้นะครับ
อ่ะจากโรงเรียนไปที่โรงแรมกันครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเลยนะครับโรงแรมก็เจอน้ำเช่นเดียวกันครับแล้วก็ต้องลำเลียงแขกที่เข้าพักในโรงแรมเนี่ยนะครับออกมาตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวครับเพราะว่าแม่น้ำเลยเนี่ยมันล้นตลิ่งเข้ามาท่วมพื้นที่รอบลานจอดรถนะครับแล้วก็ระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยจนน้ำเนี่ยเริ่มทะลักเข้าไปในพื้นที่ของโรงแรมแล้วนะครับล่าสุดครับระดับน้ำในแม่น้ำเลยล้นตลิ่งเข้าท่วมสนามกีฬาจังหวัดนะครับแล้วก็ไปท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดในแม่น้ำเรียบร้อย เจ้าหน้าที่เลยต้องประสานเรือท้องแบนแล้วก็รถยกสูงครับมาช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินของประชาชนไปไว้ในที่สูงแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนด้วยนะครับที่อยู่ริมน้ำเนี่ยให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
ค่ะขอนแก่นแล้วเลยแล้วขึ้นเหนือกันบ้างค่ะไปดูเชียงใหม่โอ้โหเชียงใหม่เนี่ยฝนที่ตกหนักทำให้แม่น้ำขานแล้วก็แม่น้ำวางระดับน้ำเพิ่มสูงอย่างรวดเร็วนะคะพอน้ำท่วมสูงก็หลากเข้าท่วมพื้นที่หมู่บ้านที่อยู่ริมน้ำตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ บางจุดน้ำสูงถึงแปดสิบเซนติเมตรค่ะ
โอ้
แล้วเหตุการณ์นี้กระทบกับบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนกว่าแปดสิบหลังทหารต้องเร่งเข้าให้การช่วยเหลือนะคะ ส่วนที่อำเภอสันป่าตองมีพื้นที่ได้รับผลกระทบอยู่สิบตำบลเจ็ดสิบห้าหมู่บ้านมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า ห้าพัน คนโดยเฉพาะที่บ้านดงกำบ้านดงกำเนี่ยอยู่หมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งสะโตและก็บ้านทุ่งเซี่ยวตำบลบ้านกลาง
ครับ
น้ำท่วมสูงมากค่ะ
อืมโอ้โหระดับน้ำนี่แปดสิบเซนเลยนะครับ
ค่ะ
สูงนะฮะเอาไปดูอีกจุดหนึ่งก็ระดับน้ำสูงเหมือนกันที่สุโขทัยคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นน้ำป่าด้วยฮะเนี่ยครับน้ำมาเร็วมาแรงเพราะนี่คือน้ำป่าครับ
ค่ะ
มันไหลหลากมาครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาต่อเนื่องนี่โดยเฉพาะที่ในอำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ยนะครับส่งผลทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมจนเกิดเป็นน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมที่บ้านแม่สารแล้วก็ที่บ้านบานชื่นฮะรวมที่ บ้านแม่สามด้วยฮะสามหมู่บ้านด้วยกันครับ ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าหลากลงมาระดับน้ำเนี่ยสูงอย่างที่บอกห้าสิบเซนบางจุดนี้แปดสิบเซนครับทำให้บ้านเรือนข้าวของทรัพย์สินต่างๆพืชผลทางการเกษตรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยได้รับความเสียหายจำนวนมากรวมไปถึงเส้นทางสัญจรในหมู่บ้านด้วยนะครับฝ่ายปกครองในพื้นที่ก็ต้องเร่งอพยพผู้ป่วยอพยพผู้สูงอายุ ออกจากพื้นที่ไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก่อนนะครับ
ครับเอาละไปดูการระบายน้ำนิดนึงแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเพราะน้ำมาเยอะแบบนี้ไปที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทครับมวลน้ำเหนือไหลผ่านจุดวัดน้ำที่นครสวรรค์นะครับก็ยังมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะครับแล้วก็แนวโน้มเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเพิ่มสูงขึ้นต่อไปอีกด้วยนะครับจากปริมาณฝนทางตอนเหนือของประเทศของเราเนี่ยแหละอย่างที่รายงานไปนะครับที่สุโขทัยที่เชียงใหม่เนี่ยน้ำฝนมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ
อืม
และแน่นอนครับเขื่อนเจ้าพระยาก็ต้องเพิ่มอัตราการระบายน้ำไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะส่งผลอย่างไรบ้างน้ำท้ายเขื่อนครับคุณผู้ชมครับก็น่าจะเพิ่มอีก สามสิบเอ็ด เซนติเมตรในรอบ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นในพื้นที่ไหนที่ระดับน้ำใกล้ล้นตลิ่ง
อืม
ลองบวกขึ้นไปอีก สามสิบเอ็ด เซนดูครับ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันจะลดลงมาหรือเปล่านะครับหรือ
อืม
อืม
ว่าที่เพิ่มอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าที่ท่วมอยู่แล้วต้องเพิ่มไปอีก สามสิบเอ็ด เซนนะฮะ
เท่ากับเจ้าพระยาเนี่ยคือต้องเฝ้าระวังเลยล่ะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ชัยนาทไล่ลงมาเนี่ยนะครับก็ยังต้องเฝ้าระวังเพราะว่ามีการระบายน้ำเพิ่มนะครับ
ใช่ อืม ที่ต้องระบายน้ำเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่รองรับมวลน้ำเหนือ
อืม
แล้วหลายคนก็เป็นห่วงแบบเอ๊ะ สถานการณ์ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าไปเทียบเคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่น้ำท่วมเยอะๆเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
เรื่องนี้อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยแบบนี้นะคะ บอกไปดูปริมาณน้ำปีนี้แตกต่างจากปี ห้าสี่ ค่ะ เพราะว่าปี ห้าสี่ พายุเข้าแล้วเข้าติดต่อกันถึง ห้า ลูก ตอนนั้นน้ำที่อยู่ในสี่เขื่อนหลักระดับน้ำรวมกันกว่า สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร แต่พอปีนี้ แม้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกหนัก แต่ระดับน้ำในสี่เขื่อนหลักรวมกันแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ต่างกันเยอะ
อืม
อืม
ยังสามารถรับน้ำได้อีกหมื่นกว่าลูกบาศก์เมตรจึงแตกใช่หมื่นล้านกว่าลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
หมื่นล้าน ครับ
แต่ว่าขอแบบนี้ประชาชนอย่าชะล่าใจ คุณเห็นแบบนี้ยังไงคุณก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแหละจะมาบอกว่าเทียบกับ
ครับ
ห้าสี่ แล้วยังเบาไม่ได้ค่ะ
อืมอืมเพราะว่าเรื่องของการพร่องน้ำเรื่องของการระบายน้ำนี่สำคัญนะครับหลาย
อ่า
ค่ะ
คนเนี่ยก็กังวลเพราะว่าฝนมันตกทุกวันน่ะ หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ต่อเนื่องมาเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครปริมณฑลหลายคนก็กังวลเหมือนกันเอาขยับไปดูอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับพายุฝนกระหน่ำถล่มที่เมืองศรีราชาทำให้น้ำท่วมขังครับแล้วก็บ้านเรือนประชาชนตอนนี้ก็น้ำล้นเข้าไปแล้วด้วยครับ
ตลาดฉลองซอยสองนะกำแพง กำแพงด้านหลังพังถล่มลงมา
โอ้โห นี่มันเข้าท่วมหมู่บ้านเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เข้าท่วมเลยครับนี่ภาพขณะที่น้ำเนี่ยกำลังไหลหลากเข้าท่วมตลาดฉลองซอยสองที่ศรีราชาชลบุรีครับหลังจากที่กำแพงด้านหลังตลาดเนี่ย มันพังถล่มลงมาครับ
ครับ
ขณะที่ถนนสุขุมวิทบริเวณแยกอัสสัมชัญน้ำท่วมสูงรถเล็กนี่ไม่ควรขับผ่านเลยนะครับก็ต้องประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเอาไว้นี่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ค่ะ
เช้านี้ถ้าใครจะต้องผ่านตรงนี้ใช้เส้นทางบริเวณนี้
อืม
ต้องระมัดระวังเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาประมาณสักห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ในพื้นที่ศรีราชาฝนเนี่ยตกลงมาติดต่อกันสองชั่วโมง แล้วไม่ตกธรรมดาครับตกหนักด้วยนะครับส่งผลทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังนะแล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมถนนบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะซอยโรงเป็ดชุมชนตลาดฉลองแล้วก็เขตเทศบาลเมืองศรีราชาครับน้ำที่ไหลมาจากที่สูงก็ไหลมาตามท่อระบายน้ำและเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำตอนนี้เนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรได้ครับ ทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีราชาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้เร่งแก้ไขปัญหาเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในเบื้องต้นนะครับก็มีการช่วยกันจัดเก็บสิ่งของใบไม้กิ่งไม้ขยะต่างๆที่มันอุดตันท่อเนี่ยนะครับจะได้ระบายน้ำกันได้ดีขึ้น ระบายน้ำให้เร็วขึ้น ตกหนักสองชั่วโมงแต่ว่าน้ำท่วมขัง แล้วก็จุดสำคัญอย่างที่บอกว่าพอไอตัวกำแพงด้านหลังตลาดมันพังถล่มลงมาเนี่ยที่ตลาดฉลองซอยสองเนี่ยน้ำมันก็มาหนักเลยภาพนี้คุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โฮ มาเร็วด้วย
พอมันพังมันทรุดลงไปเนี่ย
ค่ะ
น้ำทะลักเข้ามาท่วมบ้านเลยครับ